สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รวย Channel สำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรเทียบชนปักหลักร้อยบนที่สี่สูตรนะครับซึ่งทั้งสี่สูตรนี้เป็นสูตรเดินดีและยาวที่ผมจะนำมาเทียบชนให้กันสำหรับ เอฟ ซี ตามอยู่นะครับก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในส่วนนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างที่ผมนำมาเทียบชนย้อนหลังไว้หนึ่งงวดครับงวดนี้ผมจะนำสี่สูตรที่เดินดีนอกจากมาเทียบชนกันสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่นะครับ ทั้งสี่สูตรนี้เนาะ ส่วนที่สนใจก็มาดูกันครับ สูตรที่หนึ่งจะเป็นแบบหกตัวนะดินหลักร้อยนะสี่ที่สูตรนี้สิบเจ็ดงวดติดนะครับ นี่คืองวดที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาดินหก เจ็ด แปด ศูนย์ สาม สี่ดินหลักร้อยเนาะจะเป็นแบบหกตัวสูตรที่สอง จะเป็นแบบห้าตัวนะสูตรที่สองกับสูตรที่สามเด่นห้าตัวที่หลักร้อยอ่าส่วนสูตรที่สี่จะเป็นแบบสามตัวครับ นำทั้งสี่สูตรที่เดินดีเนาะนำมาเทียบชนกันนี่คือตัวอย่างที่ทำได้ชนได้สามนี่คือตัวชนหลักร้อยที่ทำได้ในตัวอย่างที่ทำได้เนาะ ออกสามเจ็ดเจ็ดนะครับ ส่วนเลขดับหลักร้อยก็มีสูตรนี้เนาะ ที่ดับคือเจ็ดไม่มาหลักร้อยนะครับ ก่อนจะไปเทียบชนมาดูสถิติแต่ละสูตรกันก่อนครับ สูตรที่หนึ่งนะจะเป็นแบบหกตัวสถิติสูตรนี้นะงวดที่สูตรเริ่มเดินจะเป็นงวดที่ห้าศูนย์สี่นะครับ งวดแรกสูตรนี้คำนวณมาได้เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สี่ ห้าเนาะออกห้าศูนย์สี่ งวดที่สอง สูตรนี้ทำได้แปด เก้า ศูนย์ สอง ห้า หกออกห้าศูนย์สามนะครับ งวดที่สามสูตรนี้ทำได้สอง สาม สี่ หก เก้า ศูนย์ออกสาม หก นะครับ นี่คือสูตรหลักร้อยแบบหกตัว งวดที่สี่ ทำได้สอง สาม สี่ หก เก้า ศูนย์ออกศูนย์ สี่ หนึ่ง นะครับถูกเป็นสี่งวด งวดที่ห้า สูตรนี้ทำได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด แปดถึงหลักร้อยงวดนั้นออกแปด หก แปด หก เจ็ดนะครับ ต่อมางวดที่หกทำได้หก เจ็ด แปด ศูนย์ สาม สี่ออกหก ศูนย์ หก อ่างวดที่เจ็ด สูตรนี้ทำได้หก เจ็ด แปด ศูนย์ สาม สี่ออกหก หก สอง ในงวดที่แปดทำได้สอง สาม สี่ หก เก้า ศูนย์ถึงหลักร้อยออกหก ห้าครับ ต่อมางวดที่เก้าครับทำได้เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สี่ ห้าออกเก้า หก สอง นี่คือสูตรหลักร้อยนะและยาว จะเป็นแบบหกตัวเนาะครับก็เข้ามาต่อเนื่องนะจะเป็นแบบหกตัวเนาะสูตรนี้ ที่ผมจะนำมาเทียบให้ดูนะคลิปนี้ก็จะมีสี่สูตรด้วยกันนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นสถิติแต่ละงวด ที่ผ่านมา สำหรับสูตรนี้เราเข้าที่หลักร้อยมาสิบเจ็ดงวดติดงวดที่สิบเจ็ดดินหก เจ็ด แปด ศูนย์ สาม สี่ออก สาม เจ็ด เจ็ด เลขติดมาหลักร้อยเลขสาม นะครับเข้าหลักร้อย วันนี้ก็จะเป็นงวดที่สิบแปดนะครับ อ่างวดนี้ ผลคำนวณนะที่ทำได้สำหรับสูตรหลักร้อยนะสูตรนี้นะครับ ดินตัวแรกที่ได้เลขหนึ่งบวกไปหนึ่งเป็น หนึ่ง หนึ่งบวกไปหนึ่งเป็นสอง สองน้อยไปสองเป็นสี่ สี่บวกไปสามเป็นเจ็ดบวกไปหนึ่งแต้มเป็นแปด อ่างวดนี้ครับหลักร้อยสูตรที่หนึ่งทำได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด แปด นะครับ อ่าคลิปนี้เป็นสูตรเทียบชน หลักร้อยนะครับ เด่นที่สี่สูตร นะครับจะมีสี่สูตรที่เดินดีเนาะ สำหรับสูตรที่หนึ่งวันนี้ทำได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด แปดครับนี่คือเลขเด่นหลักร้อย นะครับ ต่อมา สูตรที่สอง สำหรับสูตรที่สองเด่นหลักร้อย แบบห้าตัว สูตรนี้จะเป็นแบบหกตัวครับสถิติสูตรนี้งวดแรกที่สูตรเริ่มเด่นจะเป็นงวดเดียวศูนย์ สี่ หนึ่ง งวดที่สอง เด่นศูนย์ สาม หก แปด สองออกแปด หก เจ็ด สถิติงวดที่สาม ทำได้แปด หนึ่ง สี่ หก ศูนย์ออกหก ศูนย์ หก ต่อมางวดที่สี่ทำได้แปด หนึ่ง สี่ หก ศูนย์ออกหก สอง งวดที่ห้า ทำได้แปด หนึ่ง สี่ หก ศูนย์ออกหก ห้างวดที่หกทำได้สาม หก เก้า หนึ่ง เด่นสาม หก เก้า หนึ่ง ห้าออกเก้า หก สองงวดที่เจ็ด คำนวณได้สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง หก นะครับที่หลักไว้นอกจะเป็นแบบห้าตัว ในส่วนที่เห็นก็จะเป็นสถิติที่สูตรนี้ เข้ามานะที่หลักร้อยต่อเนื่อง นะครับ พอสิบสี่งวดติดงวดที่สิบสี่เด่นหนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า สาม นะครับหนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า สาม ผลที่ออกคือ สาม เจ็ด เจ็ดนะครับ งวดที่แล้วผมเน้นหลักร้อยไปที่สองกับสามเนาะ เลขที่ออกคือสาม เจ็ด เจ็ดนะครับ อันนี้คือเป็นสูตรหลักร้อยแบบห้าตัวที่ยังเข้าอยู่นะครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สิบห้า อ่ะงวดนี้ครับสำหรับสูตรที่สอง ผลคำนวณที่ทำได้ดินที่หก เก้า สอง สี่ แปดครับ วันนี้หลักร้อยดินหก เก้า สอง สี่ แปด อ่ะนี่คือสูตรที่สอง ต่อมาสูตรที่สาม สูตรที่สามก็จะเป็นแบบห้าตัวนะงวดแรกที่สูตรนี้เริ่มเดินจะเป็นงวดที่หกศูนย์หก นะครับ งวดแรกทำได้สาม ห้า หก ศูนย์ หนึ่งออกหกศูนย์หก นะครับนี่คืองวดแรกที่สูตรเริ่มเดิน งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ทำได้ศูนย์ สอง สาม เจ็ด แปดออกสาม เจ็ด เจ็ด ออกสาม เจ็ด เจ็ดเลขที่มาหลักร้อยคือเลขสามครับ งวดนี้นะงวดใหม่ผลคำนวณที่ทำได้ดินตัวแรก ได้เลขหกบวกด้วย สองเป็นแปด แปดบวกเพิ่มไปหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกเพิ่มไป ด้วย สี่เป็นสาม สามนะเพิ่มไปหนึ่งเป็นสี่เนาะ อ่ะฉะนั้นวันนี้ผลลัพธ์ที่ได้ดินที่หก แปด เก้า สาม สี่ดินหลักร้อยจะเป็นแบบห้าตัวสำหรับสูตรที่สามสูตรนี้ นะครับ สูตรแบบห้าตัวจะมีสองสูตรนะครับ สูตรต่อมาสูตรที่สี่ เป็นสูตรดีเนาะสูตรนี้จะเป็นแบบสามตัว สถิติสูตรนี้เดินมาสิบเอ็ดงวดติดนะจะเป็นแบบสามตัวงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินคืองวดเดียวหก หก สองครับงวดแรกได้สาม หก แปด ออกหก สองงวดต่อมางวดที่สองได้ศูนย์ สาม หก เลขที่ออกคือหก ห้านะครับ จะมีบางงวดที่มาได้ถึงสองตัวเนาะงวดที่ออก เก้า หก สองก็ติดมาสองตัวคือเก้า หก สอง เก้ามาหลักร้อยสองมาหลักหน่วย ต่อมางวดที่สี่งวดนั้นได้ศูนย์ สาม ห้าออกศูนย์ สี่ สี่ งวดที่ห้าทำให้สอง ห้า เจ็ดออกสอง สอง หนึ่ง งวดที่หกดินสาม หก แปดออกแปด สี่ สาม ต่อมางวดที่เจ็ด ดินแปด หนึ่ง สามออกแปด หก สามก็ติดมาสองตัว ต่อมางวดที่แปด ดินเจ็ด ศูนย์ สองออกสอง ศูนย์ เก้า นะครับก็ติดมาที่ร้อยสิบ นะสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรหลักร้อยที่มาได้สองตัวเลยครับต่อมางวดที่เก้าดินสอง ห้า เจ็ดออกเจ็ด เจ็ด เก้าน้องงวดที่สิบได้สี่ เจ็ด เก้าออกเจ็ด ศูนย์ ศูนย์งวดที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาดินศูนย์ สาม ห้าออกสาม เจ็ด เจ็ด งวดที่สิบสองงวดใหม่งวดนี้นอนดินนะห้า แปด ศูนย์ นะครับดินที่ห้า แปด ศูนย์ ทีนี้ผมก็จะนำสี่สูตรนั้นจะมาเทียบชนให้ดูกันสำหรับ เอฟ ซี ตามอยู่ ท่านสนใจก็มาลองเทียบชนดูนะครับงวดแรกเลขศูนย์มีสองสูตรนะที่ชนเลขเลขศูนย์งวดนี้นะครับส่วนเลขหนึ่งงวดนี้ มีสูตรเดียว เลขสองในงวดนี้ชนสองสูตรครับ เลขสี่ในงวดนี้ ชนกันที่ สามสูตรครับเลขสี่งวดนี้ชนสามสูตร เลขเจ็ดในงวดนี้มีสูตรเดียวนะครับเจ็ดมีสูตรเดียวส่วนเลขแปดในงวดนี้ชนที่สองสูตรนะครับ แปดมีสองสูตรอ่าสูตรที่สี่ อ่าสูตรสี่เนาะอ่าจะเป็นสูตรสามสูตรสี่ มีแปดครับดินหก แปด เก้า สาม สี่ สูตรดีก็มีแปดอ่าฉะนั้นวันนี้ ได้แล้วนะครับ อ่าหลักร้อยนะดินตัวเดียวคือเลขแปดครับซึ่งมันชนที่สี่สูตร นะครับชนเยอะสุดเลยน้องวันนี้ชนที่สี่สูตร ส่วนอ่าตัวรองก็จะเป็น อ่าชนสองสูตรคือหก นะครับเก้าก็มี ชนสองสูตร เลขเก้าชนสองสูตร เลขสามมีสูตรเดียวครับ เลขห้าวันนี้ก็มีสูตรเดียว นะครบสิบตัวแล้วเนาะในสิบตัวนี้นะเลขที่เด่นสุด นี่คือเลขเด่นหลักร้อยเนาะอ่านี่คือเลขเด่นหลักร้อยนะนำสี่สูตรเด่นหลักร้อยมาเทียบชนกัน นะครับก็จะได้เลขเด่น เหลือตัวเดียวนะเหลือตัวเดียวคือตัวที่ชนกัน นะสี่สูตร คือเลขแปดนะครับงวดนี้ ตัวที่ชนกันสี่สูตรคือแปดเลขแปดนั้นเด่นหลักร้อยตัวเดียวงวดนี้ครับนี่คือเลขที่น่าสนใจคาดว่าจะมาหลักหลักร้อยนะถ้าสี่สูตรนี้เดินต่อ ส่วนตัวรองนะรองลงมาคือเลขสี่ครับ เลขสี่วันนี้ชนสามสูตรครับ ก็ถือว่าเด่นเนาะชนสามสูตร ก็จะมีแปดกับมีสี่วันนี้นะผมจะได้ไม่หลักร้อย นะครับ อ่ะหลักร้อยบนวันนี้ อ่ะเทียบชนได้เด่นตัวเดียวคือเลขแปดนะครับ หลักร้อยวันนี้เด่นแปดเนาะชนสี่สูตร ส่วนตัวรองนะที่ ชนสามสูตรก็เป็นสี่ นะครับ นี่คือเลขที่เด่นสุด นะครับท่านผู้ชมก็นำไปแล้วดูนะครับ วันนี้ชน สี่สูตร ส่วนเลขดับหลักร้อยนะมีสูตรนี้นะที่ดับยังดับอยู่ สี่สูตรนี้ดับอยู่มายี่สิบหกงวดนี้คือเลขดับหลักร้อยงวดที่ยี่สิบหกดับเจ็ดออกสามสิบเจ็ดวันนี้เป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด นะงวดนี้เลขที่ดับหลักร้อยคือเลขหก นะครับงวดนี้หกดับหลักร้อย นะครับอาจจะมาที่สิบหน่วยก็เป็นได้เนาะนี่คือ เลขดับหลักร้อย นะครับ นี่คือตัวเด่นที่ทำได้เนาะในวันนี้ชนสี่สูตรที่แปด อ่าซึ่งงวดเก่า นะครับ งวดเก่าหลักร้อยผมเน้นไปที่เลขเลขสามกับเลขสองเนาะ จับคู่เน้นพลาดสามตัวไปนะครับ ส่วนคู่สองตัวที่เน้นให้ไปก็ลงล่างเนาะวันนั้นเน้นให้ไปจะมีห้าศูนย์ด้วยนะครับลงล่าง ล่างออกห้าศูนย์บนออกเจ็ดเจ็ด นะครับก็พลาดไปตัวเดียวเนาะ คู่สองตัวนะครับ พลาดไปตัวเดียวงวดที่แล้ว ก็มีที่เข้าจะเป็นตัวเน้นหลักร้อยเนาะมีสองมีสองกับสามนี่คืองวดเก่าที่ผมสรุปเน้นให้ไป งวดใหม่งวดนี้เด่น เด่นที่แปดกับสี่นะครับท่านผู้ชมก็นำไปพิจารณาดูนะครับอันนี้คือแนวทาง นะครับเด่นหลักร้อย สำหรับคลิปนี้ฝ่ายเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ